สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำปี 2566 สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ไพ่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไพ่ปลายปีนะครับ ไพ่รายปีซึ่งจะประกอบด้วยการเงินการงานความรักสุขภาพต่างๆนะครับ ตรงนี้จะมีคลิปอธิบายไปแล้ว ใน part นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการงานโดยเฉพาะนะครับ ไพ่การงานได้ใบนี้ หนุมานกับเบญจกายนะครับ ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของการงาน เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย คุณอาจจะมีการ ว่าคุณอาสาตัวเองเข้าไปทำงานนะครับ เข้าไปทำงาน เข้าไปช่วยเหลือเจ้านาย เข้าไปวิ่งเต้น เข้าไปจัดการปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวคุณกลับมานั่งคิดมากว่า เอ๊ะ เราควรทำดีไหม เราควรยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือไหม หรือว่าเราแฝงเข้าไปหาเรื่องสำหรับตัวเราเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ เจ้านายในปีนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เอ็นดูเรา มอบหมายงานให้เรามากขึ้น แต่ว่าใช้งานแบบตามเหมาะสมนะ หมายความว่า เงินเดือนเท่านี้ ใช้งานเราเท่านี้ มันก็เหมาะสมอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เงินเพิ่ม อาจจะเป็นการเพิ่มงานขึ้นมาให้มากกว่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าดีไหม แต่จากไพ่มันสื่อไปในทิศทางนั้นนะครับ ส่วนลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานเป็นไปในทิศทางที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างที่จะดี ท่านใดที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่ ควรคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ ไม่นั้นคุณจะเกิดความเบื่อหน่ายกันในเรื่องของการทำงาน ค่อนข้างที่จะเยอะ ทำงานได้ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ เหตุส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามาจากตัวคุณด้วย คุณยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขามากจนเกินไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตัวคุณรอความช่วยเหลืออย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ พูดได้สองแง่สองง่าม เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทบทวนให้ดีว่าตัวคุณอยู่ในบริบทไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน งานปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับงานปีนี้นะ ปีนี้ไปได้เรื่อยๆฮะทรงๆนะครับ อาจจะมีการ movement ตอนช่วงท้ายปี นะครับ มีการ movement ในช่วงท้ายปี แต่งานปีนี้ช่วงต้นปีไปได้เรื่อยๆนะครับ งาน จะลงทุนเพิ่มควรจะทำไหม ลงทุนเพิ่ม สามารถทำได้นะครับแต่ว่าอย่าคาดหวังจนเกินไป นะครับอย่าพยายามคาดหวังจนเกินไปนะลงทุนเพิ่มถือว่าดีเป็นพระพิฆเนศนะครับประกอบด้วยพระรัศมีค่อนข้างที่จะดีแต่ใบกลางเนี่ยเขาบ่งบอกว่าบางทีมันอาจจะเกินเอื้อมหรือว่า เกินสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะนั้นอย่าคาดหวังไว้สูงจนเกินไปให้คิดว่ามีโอกาสที่จะได้งานหรือว่าเริ่มงานใหม่ๆเนี่ยสมมุติเราคิดว่าเฮ้ยมันจะได้สัก 200% มันอาจจะไม่ได้ไม่ถึง200อาจจะได้เหลือสัก 150% อย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับลงทุนได้นะ ส่วนลงทุนไปแล้วจะดีไหม ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะจุกจุกจิกจิกเพียงแต่ว่าสมมุติคุณเอางานมาทำหรือว่าเริ่มงานใหม่เนี่ย ผมมองว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะไปทำอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้อง manage ตัวของคุณเองให้ดีนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่างานใหม่ที่คุณไปเริ่มทำหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ที่คุณไปเริ่มทำเนี่ย คุณจะต้องเป็นเสาหลักจะต้องเป็นเมนหลักทำให้คุณขยับขยายไปไหนไม่ค่อยได้ไม่โฟลว์เท่าใดนักเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องคอยแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาในแต่ละวันนะแต่สามารถแก้ไขไปได้ นะครับจะสามารถแก้ไขไปได้ด้วยดีแต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นเมนหลักของงานนี้นะครับ คนที่ยังไม่มีงานมีโอกาสที่จะได้งานไหม มีโอกาสที่จะได้เรียกสัมภาษณ์ได้งานมีโอกาสได้อยู่เพียงแต่ว่าการเข้าไปสัมภาษณ์โมลาเนี่ยให้ระมัดระวังการถูกบอกเลื่อน ถูกบอกปัดนะครับ พระพายในที่นี้ก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องสัมภาษณ์หลายๆที่หน่อยถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าดวงของใครเป็นยังไงแต่จากไพ่ตรงนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้อยู่แต่ได้ค่อนข้างที่จะน้อยมีโอกาสถูกบอกปัดมากกว่าได้นะครับ ส่วนคนที่มีงานอยู่แล้วมีโอกาสที่จะย้ายงานคือลูกค้าผมส่วนมากจะมาถามว่าย้ายงานดีไหมไปเริ่มงานใหม่ดีไหมผมก็จะแนะนำอย่างนี้ว่า นั้นเราต้องดูก่อนว่างานที่เราทำอยู่ที่เดิมเนี่ยถ้าเกิดทำต่อไปแล้วจะเป็นยังไงสมมุติว่าในปีนี้ถ้าทำงานที่เดิมต่อไปจะเป็นยังไง ก็ดีฮะนะครับ อยากจะลาออกก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับส่วนถ้าเกิดว่าไปเริ่มงานที่ใหม่ จะดีไหม จะเป็นอย่างไรนะครับไปเริ่มงานที่ใหม่จะเป็นอย่างไร ไปเริ่มงานที่ใหม่ก็เหมือนกับว่าต้องไปเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะครับแก้ไขใหม่ๆนะซึ่งตรงนี้ อยู่แล้วอดทนอย่างสมมติว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะไปเริ่มงานใหม่คุณจะต้องอยู่ให้ทนนะครับ อยู่จนเขาเรียกว่าไงเจ้านายหรือคนที่เราจ้างเราเนี่ย เอ็นดูเราแล้วก็เข้าใจแล้วว่าตัวเรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากน้อยขนาดไหน นะครับนะแต่ถ้าให้ผมเลือกระหว่าง2อันนี้ผมเลือกที่จะอยู่ที่เดิมน่าจะดีกว่านะครับการ move ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากไพ่ชุดนี้ นะครับ เราจะถามว่าจะทำยังไงให้เจ้านายเอ็นดูเราแล้วกันเนอะ อย่างแรกเลยขยันหมั่นเพียรนะ พระอรุณเทพบุตรเป็นไพ่ในเรื่องของความขยันหมั่นเพียร พระพิฆเนศทรงหนูผมมองว่าคุณอาจจะต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้เก่งๆนะครับ ท้าววิรูปักษ์ไม่พูดเยอะนะครับเน้นในเรื่องของการกระทำนะเน้นในเรื่องของความตั้งใจการมีสมาธิการจดจ่อกับในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำงานแบบตั้งใจแล้วพยายามแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาคุณอาจจะต้องรอคอยจังหวะและโอกาสสักนิดหนึ่งนะครับจะมีโอกาสจังหวะ ดีๆเข้ามานะ ส่วนเพื่อนร่วมงาน เราควรปฏิบัติตัวกับเขายังไง เพื่อนร่วมงานอะไรที่ผ่านไปแล้วต้องปล่อยให้มันผ่านไปนะครับคนไหนที่ไม่ใส่ใจไม่ทำอะไรเลย เจ้านายเขาก็เล็งเห็นอยู่ตัวคุณไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับไม่ต้องไปพูดมากดูอย่างเดียวพอเดี๋ยวการกระทำของเขาจะบ่งบอกเองว่า ตัวเขาเป็นอย่างไรและทำอย่างไรนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นเล็งเห็นเองตัวเราปล่อยผ่านได้เลยนะครับอะไรที่ให้อภัยได้ปล่อยให้อภัยไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่างมันนะครับช่างมันอย่าไปสนใจฮะปล่อยผ่านไปผ่านไปแล้วผ่านไปฮะนะครับงานมันก็จะดีมันก็จะเดินไปได้นะครับ โอเคแล้วก็ ใบนี้พระโคนนทิอาจจะต้อง work hard กันสักนิดนึงมีอาศัยในเรื่องของความอดทน ทนกับเพื่อนร่วมงานหน่อยนะครับงานมันก็จะดีมากยิ่งขึ้น นะ สิ่งที่ควรระมัดระวังในเรื่องของการทำงานสำหรับปีนี้ นะครับการทำอะไรแบบปุบปับกระทันหันจากเทพพระอังคารเทพธิดาแมงป่อง งานเนี่ยต้องการความละเอียดรอบคอบคุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางมันได้คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการผิดพลาดนะครับไพ่สัจธรรมอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ให้ปล่อยผ่านมันไปให้เข้าใจว่ามันเป็นสัจธรรมคนมันก็เป็นแบบนี้แหละครับหลายๆคนการอยู่ร่วมกันหลายๆคนก็มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในอีกมุมหนึ่งเทพพระอังคาร อันนี้เราถามว่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังเทพพระอังคารคือการลุยนะครับปีนี้อาจจะบ่งบอกว่าการลุยเนี่ย อาจจะต้องทำเป็นทีมน่าจะดีมากกว่านะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า นะครับตัวเนื้องานอาจจะต้องมีความระมัดระวังให้มากขึ้น อย่างนี้ก็ได้ นะครับ โอเคนั้นก็ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ ชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะทำให้งานปัง นะครับ เทพพระอาทิตย์ ใบที่2ทศกัณฐ์ออกรบใบที่3เทพธิดาแมงป่อง ทศกัณฐ์ออกรบผมนึกได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าแม่กาลีอย่างนี้ก็ได้นะครับท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นยักษ์นะครับ เทพพระอาทิตย์ใบนี้อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ พระพุทธรูปต่างๆการไปไหว้เราอาจจะนำดอกไม้ ดอกบัวเข้าไปไหว้กราบไหว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเทพธิดาแมงป่อง ใบนี้ผมมองว่าอาจจะไปถือศีลกินเจ งดเว้นเนื้อสัตว์ต่างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใบนี้เทพอาทิตย์ผมมองว่าเป็นพระศิวะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะลองดู โอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปจะลงเรื่อยๆนะสำหรับปีนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ